อาจารย์ไพศาลแสนชัย หนุ่มทิพย์ที่ถูกเลือกจากสวรรค์ สื่อกลางระหว่างมนุษย์และเทพ ผู้บรรเทาความเดือดร้อนให้มนุษย์และวิญญาณได้ ท่านได้นิมิตเห็นดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ว่าพวกท่านจะมีชะตากรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม กราบสวัสดีทุกๆท่านและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้ทางช่องของเราก็มีนิมิตจากท่านอาจารย์ไพศาลสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาฝากทุกท่านกันนะครับ มาดูซิว่าดวงชะตาของท่านในปีนี้จะเป็นเช่นไร ในปีนี้ดวงชะตาของท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนั้น จะต้องเจอกับความทุกข์ ความยากลำบาก อุปสรรคมากมาย ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ตอนแรกก็เหมือนจะดี แต่สุดท้ายก็ล้มไม่เป็นท่า เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งเอาไว้ ทำให้ท่านไม่สามารถพบเจอกับช่วงเวลาดีๆ เหมือนมีเคราะห์กรรมมาบดบังท่านตลอดเวลา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หลายๆท่านก็น่าจะรู้ว่าพวกท่านนั้นเป็นเทวดาที่ลงมาจุติยังโลกมนุษย์ เพื่อมาช่วยเหลือหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์จากเคราะห์กรรมต่างๆที่เคยสร้างไว้ ทำให้พวกท่านนั้นต้องเจอกับเคราะห์กรรมมากมายกว่าคนอื่น เพื่อเป็นบททดสอบจิตใจของท่าน เพื่อให้ท่านนั้นได้สร้างบุญบารมี ด้วยการใช้ความดี เอาชนะความชั่ว ประพฤติตนให้อยู่ในศีล อยู่ในธรรม ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ ยุติธรรม ดังนั้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงต้องทนรับมือกับข้อกรรมต่างๆมากมาย แต่ในปีนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหล่าเทวดาทั้งหลาย ได้ส่งสารผ่านมาทางท่านอาจารย์ไพศาล ผ่านทางนิมิตของท่านอาจารย์ ให้มาบอกข่าว กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าในปีนี้จะเป็นปีที่ดวงชะตาของพวกท่าน นั้นพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดี จากไม่มีก็จะมีเหลือกินเหลือใช้ ดวงของท่านจะเปลี่ยนไป โชคจะดีขึ้น มีลาภก้อนโต ดวงเฮงแบบดึงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ สำหรับท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่กำลังรับชม รับฟังคลิปนี้อยู่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านได้มาเจอคลิปนี้ แต่เป็นเพราะบุญภาวาสนานำให้ท่านได้มาเจอกับคำทำนายจากสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้น ท่านอย่าได้พลาดโอกาสที่จะได้ทำบุญครั้งใหญ่ ขอให้ท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ จงแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้บุคคล บุคคลที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเช่นท่าน ให้ได้รับรู้ถึงนิมิตจากสวรรค์นี้ เพื่อเป็นบุญและเป็นประโยชน์ ถือเป็นการสร้างบุญและสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวท่านเอง ให้ท่านได้รับบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน เปิดคำทำนายนิมิตจากท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยที่พูดถึงดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือว่าดวงของท่านได้มาถึงจุดที่เข้าถึงเงินล้านและบุญของท่านเริ่มที่จะทำงานแล้วถึงเวลาดวงมหาเศรษฐีดวงมหาเฮงดวงมหารวยที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่กำเนิดกำลังจะถูกเปิดออกแล้ว ท่านเคยรู้หรือไม่ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีดวงมหาเศรษฐีดวงมหาโภคทรัพย์ดวงมหาเฮงดวงมหารวยติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วเพียงแค่รอเวลาที่จะผ่านการทดสอบจากสวงสวรรค์เท่านั้น ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมตั้งแต่กำเนิดเป็นที่รักของผู้ที่พบเห็นหรือผู้ที่ใกล้ชิดเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นเจ้าคนนายคนและมีหน้าตาในสังคม อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองเทวดาคอยให้โชคให้ลาภขอแค่ทุกท่านหมั่นทำความดีอานิสงส์ผลบุญจะมากมายมหาศาล ทำอะไรก็จะดีไร้อุปสรรค ทำสิ่งไหนก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดถึงแม้ว่าในเวลาเริ่มแรกของชีวิตอาจจะตกระกำลำบากในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝันมีเป้าหมายชัดเจนว่าชีวิตต้องประสบความสำเร็จ และต้องร่ำรวยให้ได้ทำให้ชีวิตเมื่อก้าวสู่วัยกลางคนชะตาชีวิตของพวกเขาก็จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่เคยลำบากก็จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งเป็นเศรษฐีมีกินมีใช้แต่หากท่านใด ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วนั้นชีวิตยังไม่ดีลุ่มลุ่มดอนดอนทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำธุรกิจการค้าก็ไม่ดีเงินทองขัดสนมีอุปสรรคต่างๆเข้ามามากมายแถมยังไม่เคยพบคำว่าโชคดีหรือโชคลาภเลยท่านก็อย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะว่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบอกว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ชีวิตของท่านต่อจากนี้จะเจอแต่คำว่าโชคดีเงินทองไหลมาเทมาไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็เริ่มที่จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภทำน้อยได้มากยิ่งทำมากก็จะได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จไปเสียหมดเพราะว่ามีบุญเก่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคอยเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านนั่นเอง ชีวิตของท่านจากนี้จะได้หลุดพ้นจากความยากจนความลำบากแล้วก็เป็นความร่ำรวยที่จะเข้ามาแทนที่ในไม่ช้า ชีวิตจะเจอแต่คำว่าโชคดี เงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ทำสิ่งไหนก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ขอให้ท่านเตรียมตัวรับมือกับความรวยไว้ให้ดี อาจจะต้องมีตกตะลึงกันทั้งบ้านบ้าง เพราะว่าท่านจะมีสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งใดก็ตามที่เคยคิดฝันไว้ เช่น บ้านหลังใหญ่ รถป้ายแดง ทรัพย์สินเงินทองต่างๆ จะแปลเปลี่ยนจากความฝันเปลี่ยนเป็นความจริง มาปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านอย่างแน่นอน หากทุกๆท่านฟังคำทำนายนี้จบแล้ว อยากให้คำทำนายนั้นเป็นจริงขึ้นมา อย่าได้พลาดโอกาสนี้เด็ดขาด จงตั้งจิตให้มั่น พร้อมอธิษฐาน แล้วพิมพ์สาธุ พร้อมด้วยเขียนในสิ่งที่ท่านต้องการลงในคอมเมนต์ ท่านก็จะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ สมดั่งใจปรารถนาแน่นอน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแหล่งที่มาจากท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ